สวัสดีจ้า
มีอีกอันนึงนี่แตกๆนี่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
กำลังแตกมา
มาเกี่ยวหญ้าแต่พ่อแจ็คพอตพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ เฮ้ยเอาจักบาทเถอะ
บัว
บ่กล้านี่เลยว่ามีดบ่เอามา ทางไหนตะเกียนเอาไม้ไม่กิมเนี่ย
มือนั่นพดามาอยู่เด้
เอามีดเอาไม้ไม่กิมเนี่ยออกบ่ได้ เอาไม้
มีมีดกับเอามาให้เว้ย
เอา
บ่ได้แล้วได้แล้ว
อย่าเอ้ย อุ้ยให้บายคักๆเถอะเว้ย แม่ โถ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  เอามาเลิกเกยเอามาเลิกเกย อู้ พอปนจะพี่น้องจ๋า อุ้ย
ทั้งนี้ได้สองอันสามอันเห็นไหมยาย
โอ้ยเดี๋ยวไป
มันแตก
ไหน
เนี่ยเขาเคลียร์แล้วนี่
เอา มันแตกขึ้นผู้อยู่พี่ยี่อยู่
แตกเต็มอยู่นี่นะ
เอ้ยเอา
ดอกน้อยก็เอาเลยเนาะ
เอารถมันได้เคลียร์เหรอ คนน่ะโอ้
นี่ก็ว่าก็แม่นตั้งคุณก็แม่น
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่นบ่เนาะอันนี้แม่น
ดินมันซุ่มตัวเนี่ย มันน่ะ
ทำนี่ก็ป่นแซ่บ
เอ้ย เอ้ย นี่บ่แตกบ่
มี เนี่ยตรงนี้
เออแตกผู้อยู่แต่ทุกคนพุ่น แต่ผู้อยู่ว่าปันปันใหญ่คักเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
ก็แน่แมน มีดก็บ่คักกันเอามาก็มาเก็บเห็ดเออมาเก็บเห็ดมาเกี่ยวหญ้าโอ้ย
มาเกี่ยวหญ้า
บ่ผิดบ่ถูกอันนี้จ้าทุกคน มีอีกข้างหลังมีอีกจ้าไปเบิ่ง
นี่ก็
โอ้ยเนาะ อึ๊บนี่ นี่ พอปนแล้วพอปนแล้ว มาทางพี่มาทางพี่ มาทางพี่ใส่ใส่ใส่น้องโอ้ยจุ่ม จุ่มจุ่มพี่น้องจุ่ม
ดึงเกี้ยวไว้
ไป
อืม
คนน่ะทุกคน จูมผู้ลู่พี่ลี่อยู่ ปาด
อือหือ
ให้เบิ่งเนี่ยโอ้หอมเด้ปนแสบคักแสบแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นั่นนั่นมึงเนี่ย ว้าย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  นี่ โอ้ยฉันบ่มานี่เสียดายตาย มึงเนี่ยทุกคนเขาตัดใหม่เขาเหยียบใหม่มาใส่แตกแหม่มึงเนาะ
อืม
แต่เสียดายเอาได้บ่ละเธอ
อือหือ เสียดายเด้
โอ้ย
ดู
โอ้ยดอกมันใหญ่นึง
เป็นหยังดอก
ไปลวกติ
มันเหยียบ เขาเหยียบเอาไม้เหยียบไม้อันเนี้ยเหยียบทับนี่ดูแตกเบิด
โอ้หมุนแอแงะ
การเตะเห็ด
ไปอีกล่ะ หุ่น
ใส่ได้ทั้งนี้แหละนี่แถวๆนี้แหละ บ่มีบอกให้หาย่อมใบไม้มาห้องกับบ่ห้อง
ฮะฮะฮะได้ขี้ดินทราย ฮะ มีอีกบ่ ฮะ ใส่จะว่าที่ใส่อีก หุ่น หุ่นอ่ะทุกคน เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่ นั่นมึงดู หวยพะเยาะแพะแงะจะเป็นตาดีโว้ ไม่เป็นไร
ถ้าหาเห็ดเนาะ
เบิ่งนี่
ก็เกิดบ่ได้ ฝนบ่ตก โอ้ แตก
แตกเบิดจ้อย พี่น้องเอ้ย
ติดอันนั้น ติดเคี้ยอันนี้
ติดเคี้ยบักสมลม
โอ้
ไปหาเบิ่งอีกก่อนจ้า ทั้งเที่ยได้พอป่นจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า เอ้ย อึ๊บ นี่ บ่ได้เฒ่าเลยเด้อ สวยๆ อยู่เด้อ นี่จ้า ป่นอิ่มแล้วพี่น้อง ไปหาต่อจ้า ป่น ดอกเห็ดน่ะ ปาด ปะโถ เห็นอีกดอกหนึ่งเด้ เห็นอีกดอกหนึ่งเด้ นี่อยู่ไหนนี่ แหวกให้แน่ แหวกออกให้แน่ นี่เด้ เออ นี่เด้ ดอกหนึ่งนี่เด้ เอาได้บ่ล่ะนี่ เฮ้ย นี่ ปาด เห็ดไข่ <laughs> ขี้กระกือนอนหนึ่งๆ อยู่ข้างล่าง ถึงไม่กัดมือนะจ๊ะเนาะ ว้าย ป่นอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งแน่ ไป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 หาอีกจ้า หาอีก เห็ดแม่ แห้งก็เกิด อยากเกิด โอ้ย มีดก็บ่พากันเอามา อื้อ นี่
โอ้ มีด
นี่
มีดใหญ่
ว้าย ทุกคนจ๋า งาม ไปหาอีกจ้า โอ้ย บ่แม่นป่นเด้อ ได้แกงแล้วเด้อนี่ นี่ นั่น ฮ่าฮ่า อุ้ย สองดอกพุ้นน่ะ
มีด
เออ เถอะ เอาใหม่ก็ได้
มีด เดี๋ยว มีด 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 มีด
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็ย่านเคลียร์
เอา
เคลียร์ เคลียร์สั่น เคลียร์ ถือดอกไม้ซะ เอาเช็ดลึกปานนั้น สองตุ่ม อย่าตีนตาเถอะ นี่ ตุปู โอ้ย ดอกน้อย เห็นเลาะกันเอารถ
แห้งไวเนาะ
เออ อึบ นี่ ฝังไว้
มันเคยเกิดหม่องนี้แหละ
นี่ ทุกคน ไปหาอีกจ้า มื้อนี้น้องสาวพี่หนูพามาเก็บเห็ดน้ำหมากอีกละ ทึ่ง
ๆ คุณน่ะจะแนมไปพุ่น
เออ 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 กำลังงามก็เลยเอาจ้ะทุกคน เนี่ย นี่จ้ะ โอ้ เอาเถอะจ้ะทุกคน กำลังเกิดก็มีนี่ จีๆ อยู่นี่น้อยๆ นี่ มีอีกบ่นี่ มีเท่านี้ติ
อือฮึ
เออ คืออุ้มหน่อยดีกว่าเนาะ
ข้างบน
ไปหาอีกจ้าทุกคน ไปเจาะไปแจ่อยู่ เห็ดน้ำหมาก
ได้แกงแล้ว
โอ้ ไปแกงเห็ดละมื้อนี้ โอ้ย ไม่วางสั่น
มันเกิดเป็นหมู่
แม่น
มันเกิดหลาย
มันบ่แม่นเกิดเป็นหมู่เด้ เกิดเป็นแพเห็ดอันนี้
หอมเลยนะ
มันหลาย เอาไปตื่มกันจ้ะ นี่ เห็ดน้ำหมาก
พ่อมึง เห็ดอะไร เออ อยู่นี่ก็เต็มอยู่
โอ้ย แตกซ้ำ
เออ มันอยู่นั่นแหละ ไปรอกันเก็บก่อนนะ
ทุกคน ไปเก็บอีก เต็มเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ คนข้างในอีกคน คน เต็มอยู่พี่ พี่ เต็มอยู่พี่ ในป่าหญ้าพี่ พี่ เก็บไปเลย มันหลายอยู่ เก็บเลย พุ่นน่ะ ทุกคนเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ พี่ ข้างในพุ่น นี่ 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 พุ่นน่ะ เต็มอยู่พุ่น พุ่นน่ะ ว้าย ไปไปไป ไปเก็บ ไปเก็บ พี่ หลาย น้องสาวพี่หนูก็อื้อฮืออื้อฮืออยู่
แดงจริงๆ
พี่ พี่ทั้งพุ่นนะจ้าทุกคน เดี๋ยวเบิ่งนะ พี่ พี่ ทั้งดอกโรยเลยก็มี
ถุงมือก็บ่ได้ใส่ หญ้าบาดนี่
ใส่มันเอาบ่ได้ มันอันหยิบบ่ถืก เดี๋ยว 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 เออ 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 จ้ะ
เก็บไว้
สาธุ เก็บไป เก็บไปใส่ถุง
กระตาก็
บ่พากันเอามา ทั้งน้องเขยก็หลายจ้ะ บ่ได้เกี่ยวเอาดอกหญ้ามื้อนี้ ตายแต่นำเห็ดนี่แหละ เอา เอ้ย เอา โอ้ย แตกซ้ำ นี่ของทุกคน นี่ งามงามพี่น้อง โอ้ย นี่อีกดอกนึง พาตีกองเพลนะ พาได้เกี่ยวหญ้าอยู่ พี่น้องเอ้ย งัวอดหญ้าคักๆ มันเกิด มันก็งามนะจ๊ะ เก็บเห็ด เห็ดน้ำหมากนี่ เก็บม่วนจ้ะ ถึงรสชาติมันสิบ่แซ่บปานใด แต่ก็กินได้คือกันจ้ะทุกคนนะคะ นี่ แซ่บคือกันจ้ะ ผู้มักแล้วแต่ผู้มักหั้นนะจ้ะทุกคน เห็ดกอ เห็ดกอแดงจ้ะ นี่เห็ดกอแดงบาดนี้ ทั้งเห็ดน้ำหมาก ทั้งเห็ดกอแดง ทั้งเห็ดไข่ เออ งัวเอ้ย รอก่อนเด้อ คนเก็บเห็ด <laughs> โอ้ย นี่ดอกน้อยก็ขึ้นจ้ะพี่น้อง เออ เออ ดอกน้อยมันพุ่นอีก พุ่นอีก โอ้ย ยอดดอกเฒ่า ยอดดอกเฒ่า โอ้ย พุ่นมันเฒ่าแล้วพี่กินพุ่นทั้งพุ่น แต่เสียดายพอได้มาเนาะ
เจ้าว่าให้ผู้ใดมาเบิ่ง
จ้าทุกคน สรุปผลงาน ได้หม้อแกงหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ หมานจ้าทุกคน คน คน บาดนี้กะ เกี่ยวหญ้า <laughs> นี่จ้า หม่องทำงานนะจ้าทุกคน ท่วมหัวท่วมเกล้านี่ เอาเกี่ยวตัดเอา ตัดเอาโลดจ้า นี่ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าพี่น้องจ๋า พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า ตัดหญ้าให้งัวก่อนจ้า งัวหิวหญ้าแล้ว บ่ทันมีหญ้าเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายจ้า เอา ถอดถุงมืออีก ไม้คาตีน นี่จ้าทุกคนจ้า เห็ดของเฮาได้หลายอยู่เด้อจ้า มื้อหลังต้องพกกะต่าไปเกี่ยวหญ้าแล้วล่ะจ้าทุกคนจ้านะคะ ยังบ่ทันได้ตัดขาเลยจ้า เพิ่งมาถึงบ้านจ้า เดี๋ยวมาตัดขาเห็ดกันจ้าทุกคนจ้านะคะ มาซอยกันตัดขาเห็ดจ้า จ้าทุกคนจ้า ตอนนี้เห็ดกะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนนะคะ แต่ว่าขี้ดินนั่นบ่หล่อนดอกจ้าพี่น้อง พี่หนูต้องอาศัยว่า เดี๋ยวไปต้มน้ำลวกเอาจ้ะทุกคนจ๋านะคะ เฮ็ดได้ส่ำนี้แล้วก็เฮาก็ไปต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวก ตอนนี้มันก็หลุดออกแล้วจ้ะ แล้วเฮาก็มาล้างหลายๆ น้ำเนาะจ้ะเนาะ ก็พอกินแล้วพอแกงหม้อหนึ่งจ้ะทุกคนจ๋านะคะ เดี๋ยวพี่หนูขออนุญาตเอาเห็ดไปทำก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเด้อจ้ะ ผู้ใดที่เบิ่งจนจบจนได้ยินคำว่าขอบคุณเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ นี่จ้ะ เห็ด พอได้กินได้อยากอยู่จ้ะทุกคนนะคะ ถ้ามันบ่แล้งมันก็สิได้กินหลายอยู่ดอกจ้ะ อันนี้มันแล้งจ้ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า บ๊ายบายจ้า